ครับเพื่อนครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของเหรียญกระสาบหายากครับ เหรียญกระสาบนะฮะก็มีทั้งหาง่ายหายากนะครับผม ก็มีทั้งเหรียญที่มีราคาและไม่มีราคานะฮะปะปนกันไปครับผมสำหรับเรื่องราวของเหรียญ5บาทในรัชกาลที่9นั้นนะครับผมก็ถูกยกขึ้นมาฮะสะสมกันตามกระแสกันอย่างมากมาย เหรียญ5บาทรัชกาลที่9นะครับผมนะฮะเมื่อก่อนหน้านี้ก็มีการค้นพบแค่2เหรียญเท่านั้นครับผมสำหรับเหรียญหายากนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ครับผมนะฮะพบเพิ่มอีกหนึ่งแบบครับผมนะฮะซึ่งแบบที่3นี้ฮะไม่มีปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มไหนๆเลยครับผม แต่เหรียญ5บาทที่หายากแบบที่3นี้ครับผมนะฮะ มาค้นพบที่เดียวกันกับนะฮะเหรียญ5บาททั้ง2แบบที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะฮะ คือเดิมแล้วก็เป็นเหรียญของคุณสอสุรชัยครับผมหรือคุณสุรชัยนะฮะสมิตาสินนะครับ หนึ่งในนักสะสมระดับตำนานของประเทศไทยนะฮะที่เพิ่งนำออกมาออกประมูลนะฮะในงานประมูลนะของเอื้อเสรีในปีที่ผ่านมา 2559 นะครับ ก็สรุปได้ว่าฮะเหรียญ5บาทตัวอย่างนะฮะปี 2515 ฮะ ที่หาพบเจอยากมากๆครับผมฮะมีอยู่3แบบแต่ละแบบนะฮะพบอย่างละแค่1เหรียญเท่านั้นเองครับผมนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจฮะก็ศึกษา2เหรียญแรกได้จากหนังสือกระสาบเมืองสยามนะครับผมลำดับที่ฮะ A056 ฮะ-01นะฮะ และลำดับที่ A056-02 นะครับผม สำหรับเหรียญที่พูดถึงนะครับผมฮะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญตัวอย่างนะฮะหรือเหรียญทดลองตีฮะชนิดราคา5บาทเช่นเดียวกันครับผมนะฮะ แต่ขนาดเท่าเหรียญบาทครับผมปี 2517 นะครับผมมีขนาดที่เท่ากับเหรียญบาทปี 2517 นะฮะเหรียญรุ่นนี้มีคนพยายามทำเลียนแบบก็คือ เอาเหรียญ5บาทนะฮะ9เหลี่ยมนะฮะมาเจียฮะเจียขอบลบขอบที่เป็นรูปเหลี่ยมออกนะครับผมนะฮะให้ดูคล้ายๆฮะกับเหรียญหายากนะครับผมที่ผมกล่าวมานะครับ ก็มีจุดสังเกตอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับผมฮะจุดสังเกตเหรียญระดับตำนานนี้ก็คือฮะ จุดแรกก็คือสังเกตขอบเหรียญกันเพื่อนครับนะฮะขอบของเหรียญจะต้องเป็นขอบเฟืองครับผมนะฮะ โดยรอบนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมนะฮะลอกเลียนแบบนะฮะแน่นอนครับผมนะฮะด้านขอบจะเรียบนะครับผมนะฮะถ้าขอบเรียบเมื่อไหร่ฮะการันตีได้เลยว่าของปลอมนะครับ ส่วนจุดที่2ก็คือฮะด้านหน้าของเหรียญนะฮะจะมีลักษณะพระเศียรที่เล็กกว่าปี 2515 นะครับผมนะฮะแบบปกตินะครับนะฮะซึ่งเฉพาะพระเศียรนะฮะ จะเป็นแบบเดียวกับเหรียญบาทปี 2517 นะครับผมนะฮะ พระเศียรนะฮะจะเหมือนกับพระเศียรเดียวกับใช้บล็อกเดียวกับนะฮะเหรียญบาทปี 2517 นะครับ ส่วนจุดสังเกตที่ 3 ครับผมนะฮะตัวหนังสือจะอยู่ชิด ติดขอบนะฮะเหรียญนะฮะแบบเดียวกับเหรียญที่ระลึกองค์การอนามัยโลกครบ 25 ปีนะฮะซึ่งผลิตเมื่อปี 2516 นะฮะปีเดียวกับที่ประกาศใช้เหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยมนั่นเองครับ ราคาของเหรียญนี้ก็ฮะไม่ต้องพูดถึงครับผมก็คงจะเหมือนเหรียญหายากทั้ง2เหรียญที่กล่าวมานะครับผมฮะ มูลค่าก็ฮะหลักแสนนะครับผมฮะ เอาละครับผมก็ขอบคุณเนื้อหาจากเพจดังครับผมวงการเหรียญกษาปณ์สยามคอยครับผม เพจนี้ก็ลงเนื้อหาความรู้ฮะและข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักสะสมนะครับผม สำหรับคนที่ติดคิดจะตามหาฮะไล่ล่าเหรียญหายากแบบนี้ก็โอกาสที่จะพบก็คือฮะ1 ใน 30 ล้านคนเท่านั้นครับผมฮะแต่ก็ขอให้ทุกคนนะฮะ โชคดีกับการผจญภัยฮะในการค้นหาเหรียญนะครับผมเหรียญหายากชนิดราคา 5 บาทแบบที่ 3 นะครับผม ครับผมทางเพจสยามคอยก็มีการอัปเดตข้อมูลอยู่เป็นประจำนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่กดถูกใจไว้แล้วก็จะได้รับข่าวสารกันมาบ้างนะครับผม อย่างพวกงานประมูลหรืออะไรเกี่ยวกับเหรียญนะฮะที่นี่ก็จะเป็นที่แรกที่แจ้งข่าวสารก่อนนะครับผมสุดท้ายครับผมเจ้าของเพจก็ได้ลงข้อความไว้ฮะตัวผมเองก็อ่านแล้วก็ยังชอบครับผมเป็นข้อความที่โดนมากๆครับนะฮะของแท้ของดีฮะย่อมขายได้ฮะไม่ต้องห่วงว่าใครจะซื้อ เพราะผมเห็นขายได้ทุกครั้งนะฮะขอให้ของดีแท้หายากจริงนะฮะคนซื้อมีแน่เว้นแต่ราคาทะลุฟ้าฮะออกนอกจักรวาลอันนี้ต้องส่งไปให้ทางนาซาดำเนินการแทนจะดีกว่าฮะก็เป็นคำพูดโดนๆนะครับผมนะฮะ ครับผมนะสุดท้ายครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่คิดจะเอาดีทางการสะสมก็คืออย่าไปท้อครับผมนะฮะ กว่าจะมีดีกว่าจะโด่งจะดังนะครับผมนะฮะคนอยู่เฉยๆไม่ได้อะไรหรอกครับ เอาละครับผมนะฮะผม X Master ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนที่ให้การรับฟังนะฮะสวัสดีครับผมนะฮะ